สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ มื้อนี้พ้อกันหลังวันฝนตกพี่น้องเมื่อคืนฝนตก ไฟดับฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนโพดฮ้อนโพด
ดับแต่ ดับแต่หกทุ่มเท่าเดียวถ้าได้มาพี่น้องบ้านสามโมงเราได้ได้มาเลยนะครับ
ต่อบรรยากาศตอนเช้าก็ดีเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าดีมากนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้อง
ฝนก็เริ่มมาแล้วก็เริ่มฝน ปีนี้คาดว่าฝนมันตกหกปีเนาะ เพราะว่ามันตกมันนี่หลายรอบแล้วประมาณสี่ห้ารอบ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับผม
เอา
เตะลูกบอลกันครับ
เอาคุณนายลูกสาวเลยครับไปซื้อบอลทอมเนี่ย
ลูกสาวลูกสาว
เตะบอลก็ครับกัน
ประกาศช่วงต่อไปนี่ก็สิเป็นช่วงเฮ็ดนาได้ป่ะพี่น้อง ช่วงว่านเขาว่านหยังนะคะ ช่วงทำนานะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะได้กลับบ้านไปว่านเขาครับอัน อ่า คุณปูอีกแล้วนะคะ คุณปู่ยังไม่มาเพราะว่าคุณปู่เมื่อถ่ายอยู่บ้านนะครับ คุณปู่เพิ่นถ่าบ้านเขาอยู่บ้านนะคะเพิ่นบ่ทันได้มานะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำนา เดี๋ยวกสิเพิ่นกสิได้ไปว่านเขาอีกแล้วนะคะ ก็จะได้จากกันอีกแล้ว พี่น้องครับบ่ต้องตกใจ รอบนี้ไปว่านเขาจริงๆฮู้แล้วว่าไปว่านเขาแต่ว่ารอบก่อนนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเมื่อ เดี๋ยวเพิ่นสิพาพี่น้องไปส้มสวนแล้วก็สิไปเบิ่งหญ้าที่ปลูกไว้นะคะหญ้าหญ้าที่ปลูกไว้ให้วัวเนาะหลังแล้วก็บรรยากาศหลังฝนตกมันเป็นจังไดนะคะ ไปหนูไปกับคุณพ่อไหม ไปไปดูหญ้านะคะ ที่หนูปลูกไว้นะคะ
มา นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับตอนนี้ยังอากาศตอนนี้ยังยัง ครึมๆนะครับตอนนี้ยัง ท้องฟ้าตอนนี้กำลังฝนรินไปปล่อยพี่น้องลมเย็นวีวีพี่น้อง นี่คือบ่งบอกการทำนาครับคือฤดูการทำนาแล้วพี่น้องคือการ บ่งบอกว่าฝนมาเริ่มมาแล้วเริ่ม เฮ็ดหน้าลงไห้ลงหน้าพี่น้องซุ้มนะครับนี่คือตอนนี้บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องดอกไม้ก็งามสดชื่นนะผมถึกถึกฝนนะพี่น้องเนาะถึกฝนถึกปุ๋ยเขียวงามพี่น้อง ตอนนี้นะครับผม งามหลายนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ ความสวยงามพี่น้องดอกไม้นะครับผมเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งของโซนอีกทางสัตว์เลี้ยงนะหญ้าปลูกหญ้าให้งัวนะครับอันนี้คือตอนนี้ ยังเป็นโซนของดอกไม้พี่น้องดอกไม้ดอกไม้ข้างบนบ้านเนาะ หกในจักน้อยนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวหญ้าให้ลูกให้ลูกสาวพี่น้อง ให้ลูกลูกหญ้าบ้านเอาไปนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปนะครับ ให้งัวนะ มาลูก
ไปต่อ
บรรยากาศตอนนี้พี่น้องโอ้ย นี่คือคือศาลางบ้านพี่น้องศาลางบ้านนะครับ
พ่อ บาบาลา
มีหญ้าให้งัวนำนะครับ มามามา โอ้มันคือจะจืดเห็นเนาะบ้านเนาะ เอาไปไปต้องไปจังจังถอดรองเท้าจะจะมาล้างเอา ค่อยมาล้างเอา
อยากดูแล้วอยากมองเห็น
ย่างข้างบนเลยตัวพี่
ยัง
ย่างข้างบนเลยนี่ครับนี่คือ อันนี้ก็เป็นเพื่อนยังวะ หมักทั่วเนาะ หมักทั่วเนี่ย
เอามาสั่งไปเอาไหน
ไอ้ มะละเนี่ยพี่น้องปักไซเนาะบ้านเขาเรียกปักไซกับมะละขี้นกพี่น้อง หลายพี่น้องปลูกไฟหลายอยู่ปลูกทั่วนะผม ปักไซครับกันนี้ ปลูกไว้กินกันนะครับ มาร์คมาร์คมาข้างๆ ปลูกงาเล่นนี่ย่างข้างๆทาง
บอกพวกเราอ่ะ
เออ แมนปลูกงาท่านนี้ปลูกงาวัดแล้วนี่
เอาเอากี่กี่นะ
รอดรอดรอดกับปลูกงาไว้แล้วนะครับแถวนี้ปลูกงาไว้แล้ว เดี๋ยวให้ไปเบิ่งตอนนั้น
ต้นไม้ที่นอน
เออเป็นยังไงละ มันเหยียบรถ ยางว่างขางเด้อ นี่กับป้นปลูกเพื่อนพี่น้องเลาะคู่นี่กับปลูกไว้ปั้นปลูกในหญ้าเพื่อนนะครับ โอ้ยบักทูบักเดียวนี่ห้อยติดมัน เออเดี๋ยวมาเนี่ย ไปไปดูไปกินข้าวไป มันไม่เหยียบมุนหมดอ่ะ โอ้ยไปแล้วคน ห้อยติดมันมันก็ไปละ โอ้ยบักทูบักหามเลยเนาะ
น้ำตาลน้ำตาลเหนียวมาก
นี่พี่น้องตอนมื้อนั้นนะครับที่ปลูกไว้ ปลูกไว้มื้อนั้นเกิดแล้ว
ออกยังไงนะ
เดี๋ยวให้น้องไปเบิ่ง โอ้ยลงมาไหนบ่ล่ะลูก นี่พี่น้องเกิดแล้วครับ อันนี้คือในหญ้าอันที่บ้านไว้นะครับผมหญ้าเอ คืออะไรอย่างวะหญ้า
ยาปลูก ให้งัว
จะเป็นจะเป็นลูซี่กับอันหญ้า
อันนะอันนี้กินบ่
จิมมี่
ก็มีกินนี่
ย่างไปข้างบนข้างบนตกน้ำตกน้ำ เดี๋ยวพาไป โอ้สระไม้พี่น้องสระไม้
อุ้ยน้ำแบบไร
น้ำลง น้ำไหลแล้วครับนี่คือสระไม้พี่น้อง
โอ้ย
ฝนตกมากนะครับผมกับพี่น้ำ บ่อนี้น่าจะ เลี้ยงกุ้งนะครับผมเดี๋ยวมาน้ำให้มันน้ำให้มันใสๆก่อนว่าจะว่าจะปล่อยกุ้งนะครับ ฝั่งผมก็เป็นส่วนของ คอกงัวนะครับผมคอกงัว
เห็นนี่เลยนะตั้มกบกระโดดลงมา
เออมันเป็นไปใครอยู่หันนะลูก
มันสิไม่ใช่มัน
มีกบมีอึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นคือ แปลงหญ้านะผมแปลงหญ้า
พ่อมันสิไม่ใช่อยู่ในหน้าบอกกบ
ครับผม ฟาร์มผมก็เป็นปล่อยแปลงพี่น้องปล่อยแปลงคือ
ไอ้กระปูน้ำ
แปลงไอ้ แปลงที่ว่า
อุ้ยบ้า
ครับครับปองแปลงที่ว่าปล่อยเลี้ยงงัวครับพี่น้อง จะพาไปเบิ่งหญ้ากัน ที่ปลูกเมื่อนนะครับปลูกไว้กับน้องกี้เมื่อนั้น
พ่อบ้าเกือบไป
ที่ปลูกไว้เมื่อนั้นนะครับกับน้องกี้ซึ่ง ติดแล้วพี่น้องติดแล้วนะครับ
พี่กี่ถอดเกือบ
ไม่เอาลูกไปแบบไม่ไปหรอก
ไป
ไม่ไปเอาไปมันมันเป็นน้ำ
พ่อคือไฟ
ฝนตกมันขึ้นน้ำก็สิค้างแน่พี่น้อง นี่คือหญ้าเมื่อหญ้าย่างไปหญ้าพ่อปลูกหญ้าให้ปลูก
ยังไง
นี่พี่น้องเป็นหญ้าหวานนะผมเป็นเป็นหญ้าหวานเนาะพี่น้องเนาะ ติดแล้วครับตอนนี้มันติดแล้วนะครับติดแล้ว ติดแล้วพี่น้องติดแล้วนะครับคุณ เริ่ม นะครับผมปงแล้วนะครับผมปงแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้พี่น้อง เริ่มปงแล้วนะครับ ปงกันแล้ว ติดต้นแล้วนะครับผมติดแล้วติดแล้วนะครับนี่ นี่คือติดแล้วพี่น้องมันก็ ถึกฝนถึงยังก็ซุ่มไปเนาะ ถึกฝนถึงยังก็ซุ่มไปหญ้าก็จะเริ่มปง เห็นงอกินบัดนี้ นะครับ เริ่มปงแล้ว นะครับ บางคนก็จะปลูกบ่ได้ยกร่องนะครับผมอันนี้ผม ผมอยากมัน หึ่มก็เลยยกขึ้น บ้านเขาเอิญหึ่มเนาะเอิญมันน้ำขังอย่างประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำออกอยู่ข้างโน้น
ต้องมึงมีชีวิตยัง
นะครับ ยังก็ นะครับติดแล้วติดแล้ว นี่คือคลอง คลองตรงนั้นคลองไหลลงมานี่ ไหลลงมานี่ก็ไหลลงมา
อัน
กลับไปลงสาบานนี่แมน นี่คือคลองคลองตรงนี้คือคลองน้ำเขา น้ำน้ำเขาจากกัน
ตัวน้อยเรียกว่า
ทางพูนพี่น้องน้ำจะไหลเขามาน้ำคลองนะผม คือเพื่อกักเก็บน้ำใส่ใส่ย่ามแรงเนาะพี่น้องเนาะ
บังที่ปาก
นี่คือคลองไหลน้ำน้ำไหลลงมานี่ลงมาสา
แม่
ให้น้ำไหลลงมาให้มันให้น้ำมันเต็มสาว่าครับพี่น้องมองยังไง กักเก็บกักเก็บน้ำให้มันน้ำเต็มสา เอาไว้ใส่ย่ามแรงพี่น้องย่ามหดน้ำหดยังย่ามไม่มีน้ำก็พอได้ใส่นะครับนี่คือ โครงการไว้นะครับ ไปพี่น้อง ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะพี่น้องถามหาว่า เป็นจังไดแน่แล้วมาหญ้าที่ปลูกไว้เมื่อนั้นมันติดแล้วไปเนี่ยพี่น้องหน้าตาประมาณนี้พี่น้องเริ่มติดกันแล้วนะครับเริ่มติดแล้ว เริ่มปงแล้วแล้วแต่บ้านปุ๋ยพี่น้องเลยรอบบ้านปุ๋ยนะครับ นี่ซึ่งก็เริ่มปงกันไปแล้ว แล้วแต่บ้านปุ๋ยพี่น้องแล้วบ้านปุ๋ยนะครับ บ้านปุ๋ยกะสิ เขียวงามกูนี่เอาไปใส่ลูกสาวสองคนขึ้นไปไปเห็นมันนี่ ไปไหนพ่อ เพิ่นมาสั่งไข่เมื่อกี้ไปเก็บไข่เพิ่นแล้วบ่ มือแรงบอกเพิ่นว่ามึงเอา ไข่ไก่ เหยียบอย่าข้างๆลูกอย่าข้างๆมันยังบ่ยังบ่เจือน เหยียบมองมาเมื่อกี้นี่มันยังบ่ มันยังบ่ลม
มึงเลย
อืม ให้ติวโทรบ่ลูก ไปบัน นี่ก็บ้านเขาพี่น้องบ้านเขา บ้านเขาไว้นะครับฝนมาเมื่อคืนนี้ นาที่บ่ได้ผลนะผมนาจะบ่ได้ผลแล้วนี่ตัวนี้ เนี่ยมันเน่าอยู่พี่น้องเพราะว่าน้ำมันขังนะครับ ฝนแห้งเมื่อคืนนี้นะครับ นี่เสียงกบเสียงเขียดนะพี่น้องเนาะ เสียงกบเสียงเขียด วันนี้ลูกสาวอยู่คอกครับลูกสาวอยู่คอกวันนี้ไม่ได้ปล่อยออกนะครับเพราะว่าท้องฟ้าบ่เป็นใจพี่น้อง ฝนฟ้าปีนี้มันก็หายในจักหน่อยนะผม ก็นี้ยินข่าวว่าง้อควายโดน ฟ้านะผมฟ้าลงนะครับ คือย่านบกล้าเอาออกนะครับ ก็คือเอาไปอยู่คอกนะครับเอาไปอยู่คอก เกี่ยวหญ้าไม่กินเอาพี่น้อง หญ้ากับพ่อโป่งเริ่มมีแล้วกับพ่อตัดหญ้ามาให้มันกินได้ ลูกสาวก็อยู่คอกนะผม กินเฟื่อง กินหญ้าไปนะครับ สำหรับลูกสาว นี่คือ รถที่ว่าไถนะปลูกหน้ามือนะพี่น้อง รถไถปลูกหญ้านะผมก็จะมีเฟื่องอัดไว้หลายพี่น้อง นะครับ เพิ่นอิ่มแล้วมันก็สินอนพี่น้องกินเฟืองกินหัวอาหาร โอ้ย เก็บเก็บเก็บอันนี้ก่อน เก็บห้างหัวอาหาร นี่พี่น้องมันก็สินอนอิ่มมันก็สินอนเดี๋ยวเก็บห้างหัวอาหารก่อน นี่คือห้างหัวอาหารพี่น้อง อิ่มพี่น้องมันก็นอนประมาณนี้นะครับมันก็สิอิ่มแล้วก็สินอน หิวก็ลุกมากินหญ้ากินเฟื่องพี่น้อง หญ้าก็มีอยู่แล้วอยู่เสลียงเดี๋ยวเอามาให้กินอีกนะครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ลองสัตว์เลี้ยง ไป สองสาว เอามาพี่น้องมาดิ ไปเร็วไปพี่น้องไป
สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดไฟก็นี่ดูก็แน่แล้วก็โอเจียวก็แน่น้องน้องมาคีก็แน่ด้วย
อ๋อ
ค่ะบ๊ายบาย
<laughs> สาวล่าแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจบไปสมิสกรนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเมื่อวานนี้พี่น้องเพิ่นถามหาว่าหญ้าปลูกไว้เป็นจังไดแน่แล้วนะครับผมก็พาไปเบิ่งแล้วนะพี่น้องเนาะครับพี่น้องเนาะ คือว่าเมื่อวานนี้เพิ่นถามว่า หญ้าที่ปลูกไว้กับต้นไม้กี่ตอนนั้นเป็นจังไดแน่ ก็เลยพาพี่น้องพาไปเบิ่งนะครับกับติดแล้วพี่น้องหญ้าที่ว่าติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ จบไปสมิสกรพี่น้องเนาะ หน้าตากะสีประมาณนี้สักหน่อยพี่น้อง หน้าเบียกหน้างานกะสีเลียๆสักหน่อยพี่น้องเนาะ หน้าคือดำแถวบ้านนี่ โอ้นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้พี่น้อง หน้าเบียกหน้างานพี่น้องดำปื้อปื้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้จบไปจำนวนพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ